เช้านี้ผมพามาชมบรรยากาศแม่น้ำสองสีนะครับ ของปากซัน นะครับเขามีจุดชมวิวตรงนี้ด้วย ที่มันเป็นแม่น้ำสองสีเนี่ย ผมไม่รู้ว่าตรงนี้กล้องผมจะเห็นชัดไม่รู้นะ นี่คือแม่น้ำ ซันอยู่ด้านขวามือนะครับ และอันนี้แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงน้ำมันจะสีขุ่นนะแม่น้ำซันน้ำมันจะสีออกใสๆเขียวๆพอมันมาชนกันตรงนี้ปั๊บมันจะเป็นสองสี นะครับ ฝั่งตรงข้ามของเราตรงนู้นเป็นบึงกาฬนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม โอ้โหผม search ใน Google แล้ว ตลาดเช้าแถวนี้ไม่มีครับ มีแต่ขึ้นที่ว่าบึงกาฬมีตลาดเช้า ที่นี่ไม่มีตลาดเช้า เดี๋ยววนไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ หิว เมื่อคืนกินข้าวเหนียวไปเยอะขนาดนั้นยังหิวเลยคิดดูดิครับ เมื่อวานใช้แรงไปเยอะไง ไปงั้นเดี๋ยวเราไป ตลาดกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปวนดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้างนะครับไป แต่ว่าไม่มีตลาดมันก็มีตลาดนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราแวะเข้าตลาดเขาสักหน่อยแล้วกันนะครับ ว่า มีอะไรให้น่าสนใจบ้าง ไปดูกัน ผักกาย โอ้ ตลาดเขาเล็กนะครับ มีนิดเดียวเองอะ่ะ ไม่ค่อยมีของอะไรกินเลย มีแต่ของสด หาอะไรกินไม่ได้ก็ เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย ไข่หงไข่เหี้ยทอด
ขนมทอด
ขนมทอดเนาะ 10,000เยอะมากเลย เมื่อกี้ผมผ่านร้านร้านหนึ่งอะ เขาน่าจะขายข้าวเปียกแล้วมั้ง คนกินเยอะมากเลยอะ เหมือนคนในท้องที่เขากินกันร้านเนี้ย เราก็ไปลองกินดูสักหน่อยดีกว่ามั้งว่าเป็นยังไงนี่ตอนนี้กี่โมงวะเพิ่งจะ8 โมงกว่าเองกินเฝอแล้วไป โอเคครับ โอ้โห น่ากินไว้เนี่ย โอ้ เดี๋ยวพาชิมน้ำซุปก่อนนะครับ โอ้น่ากินว่ะน่ากินจริงๆอันนี้ อร่อย อร่อย ผสมแล้วนะครับลองกินมีทบอลก่อนแล้วกัน ลูกชิ้น คล้ายๆลูกชิ้นโอเด้งอ่ะ แต่มีพริกไทยอยู่
เดี๋ยวตอนท้ายผมจะมีป้ายชื่อร้านให้ดูนะครับ แต่ตรงจุดที่ผมกินเนี่ยมันไม่ใช่ร้านเดียวนะครับ มันเป็นร้านที่อยู่ติดกัน มันเป็นร้านขายเฝอหนึ่งร้านกับร้านที่ขายข้าวเปียกอีกร้านหนึ่ง แต่เผอิญวันนี้ผมเข้าผิด ตอนแรกอยากจะกินข้าวเปียก แต่มาเข้าร้านนี้ปรากฏว่าเขาเป็นเฝอก็เลยต้อง เลยตามเลยครับ ก็กินเฝอแทน
เฝอเมื่อกี้นี่50,000นะครับ แพงนะครับ50,000นี่คือ70กว่าบาทนะครับ นี่อยู่ร้านนี้นะครับ ต้นตำรับ เท่าที่ดูในแผนที่มันไม่ใหญ่นะ มันเล็กๆอ่ะ มันก็เป็นชุมชนที่ เป็นเมืองที่มีการค้าขายเป็นปกติครับเพราะมันอยู่ฝั่ง ตรงข้ามกับบึงกาฬ ของประเทศไทยโอ้แต่ว่าอันนี้ไหมโอ้โหเขาเรียง รถสเป๊ะเลยอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ผมขี่มาถึงตรงนี้ ผมอยากถ่ายรูปอันนี้มากเลย มันเป๊ะมาก มันไม่ใช่ AI มันไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับ แต่คิดว่าตอนที่เขาเอามาเรียงเขาคงจะต้องมีท่ออะไรมา วางกั้นตรงล้อให้มันเท่ากันเสมอกันเป๊ะเลย
รูปที่เห็นไม่ใช่รูปตัดแปะนะ แต่เขาเรียงรถได้เป๊ะมากเลยอะ ทำไมเรียงรถแล้วเหมือนกับ Copy Paste อะ อันนี้คือโรงแรมปากซัน ก็น่าจะเป็นโรงแรม แพงๆเขานะ แต่เราไม่ได้นอนนะครับเราไปนอนเกสต์เฮาส์แทน ข้างหน้านี่น้ำซัน เป็นเล็กๆครับ น่าจะเป็นคลองมากกว่า ฝั่งนู้นไหลออกแม่น้ำโขง อันนี้เป็นเมืองอีกฝั่งหนึ่ง พรไซ สินค้าขายดีมากมายหลากหลายก็ไม่น่าจะหนีโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่แถบนี้โทรศัพท์มือถือน่าจะขายดีแล้วก็มอเตอร์ไซค์ วัดนี้ชื่อวัดโพนชัยโพนไซนะครับ อยู่กลางเมือง ปากซันเลยนะครับ นี่ที่นี่ผมไม่รู้ที่อื่นเขาทำได้หรือเปล่านะที่นี่เขาทำให้พญานาคสามารถกระดกลิ้นได้ เห็นไหมฮะ มีลมพัดปั๊บลิ้นกระดกได้เลยปุ๊บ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  โอ้มันเป็นคล้ายๆแผ่นโลหะหรือแผ่นพลาสติก มันเป็นแผ่นโลหะเสร็จแล้วก็ปูนไปยาอัดไว้ข้างในเห็นไหมแล้วลิ้นมันกระดกได้ ตอนแรกผมตกใจนึกว่าโอ้โหอาถรรพ์พญานาคหรือมั้งเนี่ย ไม่ใช่ครับ เขาทำให้มันกระดกได้ครับ วิเศษมากเลย บรรยากาศการค้าขายหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น ถนนใหญ่ถนนหลักแค่นั้นเอง แล้วก็เป็นร้านอาหาร โรงแรมอยู่ด้านหน้า ด้วยความคึกนะครับ พอดีขี่มาบนถนนเส้นนี้เดี๋ยวลงเลขถนนไว้ให้ มันเขียนว่าไปเมืองบริขันบริขันผมก็เลยนึกถึงเพลง กุหลาบปากซันน่ะ มันพูดถึงเมืองบริขัน แล้วมันห่างไปประมาณสัก20กว่าโลซึ่งเป็นระยะที่ขี่ไปกลับได้ ผมว่าจะเข้าไปลองดูนะว่าบริขันมันจะไกลแค่ไหนนะ ถ้าเป็นทางดำไปเรื่อยก็คงไม่มีปัญหา แต่ถ้ามีทางลูกรังด้วยก็ อีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน ผมอยู่บนเส้นถนนเส้นนี้เลยนะครับ ไปบริขันครับ20กว่าโลครับ อันนี้ชื่อบ้านห้วยคูน มาถึงกลางทางแล้วนะครับ ผมว่าเป็นเนิน ขึ้นลงขึ้นลง เดี๋ยวไปถึงปรากฏว่า ไม่โอเค ถ่ายรูปได้20นาทีขี่รถกลับเสียเวลาไป3ชั่วโมง ไม่เป็นไรมันมาถึงจุดนี้แล้ว มันก็คงต้องไปแล้วครับ นี่ไงครับ นี่เขียนว่าแขวงบริคำไซ เมืองบริถัน บ้านห้วยคูน คำว่าบริถันบริขันเนี่ยนะครับ ถ้าเราฟังเพลงกุหลาบปากซันของวงคนด่านเกวียนเนี่ยนะครับมันจะมีท่อนหนึ่งที่เขียนว่าอยู่บริคันอยู่บริพัน อันเนี้ยถ้าเราฟังแล้วเราไม่รู้ว่ามันมีเมืองเมืองนี้เราก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นภาษาอะไรไม่รู้เพราะเราไม่สามารถแปลความได้ นะครับลองไปค้นหาดูในเนื้อเพลงนะครับ แต่ว่าทีนี้พอผมเข้ามาที่เนี่ย พอเห็นป้ายตรงปากทางเขียนว่าเมืองบริขัน บริคัน ในภาษาอังกฤษใช้ K นะครับ KUN KHUN อะไรประมาณนี้นะครับอ่านว่าบริคันบริขัน นะครับก็เลยนึกว่าอ๋อน่าจะเป็นเพลงของคนอ่านเกวียนนั่นแหละครับแต่ว่าเผอิญ เราไม่เคยรู้จักเมืองนี้ก็เลยไม่รู้ว่าคำนี้มันแปลว่าอะไร แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับคนที่แต่งเพลงเนี่ย เหมือนกับเขาบอกว่าเป็นคนลาว นะครับ แล้วเมืองบริคันเนี่ยก็อยู่ห่างจากตัวเมืองปากซันเนี่ยประมาณสัก20โล ซึ่งมันทำให้เข้าใจได้ว่า นะครับเป็นไปได้ว่าคำว่าบริพันธ์บริคันในเพลงกุหลาบปากซันก็คือเมืองบริขันนี่แหละครับ อันนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าผมเดาเอาว่าความน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นอันนี้นะ ผมมาถึง บริขันแล้วนะครับ อันนี้ผมอยู่ในวัดชื่อวัด โพนทองชัยยาราม นี่มันอยู่กลางตลาดบริขันเลยครับ วัดเขาก็จะ นี่มีเรือยาวด้วย ถ้าอ่านไม่ผิดนะธิดา ไซสวาด โอ้ยาวมากเลย อันนี้คงเป็นเรือแข่งเขานะครับ บรรยากาศวัดเขาก็จะเล็กๆนะครับไม่ใช่วัดใหญ่อะไรมากมายเหมือนบ้านเรา นะฮะ หน้าวัดก็จะเป็นตลาด โอ้ก็คึกคักอยู่นะ โอ้ก็ไม่ใช่หมู่บ้านเล็กๆนะครับก็เป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควรเลย น่าจะหมดข้างหน้านี่แหละครับเพราะดูเงียบๆแล้วตลาดน่าจะอยู่ตรงกลาง เป็นหลักนะฮะ บริขัน เดี๋ยวเราขี่เลยไปสักนิดนะครับ ว่าออกนอกบริขันจะมีอะไรน่าสนใจไหม ผับแสงลาเต้โอ้มีผับด้วยเหรอ โอ้ มีข้าวเหนียวไก่แน่นอน เดี๋ยวกินไก่ร้อนๆเมื่อกี้ดีกว่า
ผมเนี่ยเข้ามาบริขันโดย ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็เลยไม่ได้ดูแผนที่โดยละเอียด จริงๆข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวขวาไปเนี่ยนะครับ มันจะมีแยกเลี้ยวขวาและข้ามสะพาน เลาะสะพานไปจะมีหาดทรายเล็กๆ สักที่หนึ่งติดกับแม่น้ำซันเลย นะครับ เป็นมุมที่ เป็นหาดทรายที่พอจะถ่ายรูปได้ ถ้าใครได้มีโอกาสเดินทางไป อย่าลืมแวะไปถ่ายรูปแวะไปชมกันด้วยกันละกันนะครับ แต่ของผมนี่คือพลาดจริงๆในครั้งนี้
โอ้ นี่ก็เป็นยางจักรยานที่ผมเปลี่ยนไงเจ้าหยางเจ้ายาง ดังนะเนี่ยดังนะเนี่ย ตอนนี้อยู่ในรถจักรยานคันนี้ไงที่เป็นยางหน้าเคยทำรีวิวไว้ ใช้มายังไม่รั่วนะครับ น่าจะนี่เป็นทริปที่2แล้ว ยังไม่รั่วเลย
มาถึงแล้วที่พลาดไม่ได้ก็คือไปเที่ยวตลาดของเขานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกตลาดสดหรือตลาดชุมชนประมาณนี้นะฮะ ทางเข้าก็กำลังทำอยู่
ผมว่าสุดท้าย ก็คงไม่ได้อะไรกลับไปอยู่ดีแล้วมั้ง โอเคไปเราไปดูกัน ตลาดเขาเป็นของสดแน่นอนครับคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะ
ก็ได้ขาดปลาแดกนี่ ข้างหลัง
สรุปในตลาดมีแต่ของสดนะครับต้องซื้อกลับไปกินอย่างเดียว นี่ ผมได้อะไรไปเนี่ย ข้าวจี่ลูกชิ้นไข่ กล้วยเหรอ อยากบอกได้มันแต่มันบ่พอเขาเอากล้วยใส่มาให้ ป่ะโอเคเท่านี้ก็น่าจะพอสำหรับมื้อเย็นนี้แล้ว นะครับสภาพตลาดก็เป็นอย่างที่เห็น ค่อนข้างจะฝุ่นเยอะหน่อยโชคดีวันนี้ไม่มีลมถ้ามีลมนี่ ฝุ่นคงเต็มแน่ สังเกตไหมฮะ ว่าเรา ไปตลาดหลายๆเมืองในลาวเกือบทุกเมืองอ่ะ ถ้าไม่ใหญ่จริงอ่ะมันจะหาของกินที่เป็นของสำเร็จทำสำเร็จทำให้กินอ่ะ ไม่ได้ต้องไปหาร้านข้างนอก เพราะว่าตลาดที่นี่อ่ะขายแต่ของสด ที่มันต้องเป็นแบบนั้นเพราะผมคิดว่าสำหรับคนในท้องถิ่นน่ะ ราคาการซื้อของสำเร็จเหมือนบ้านเรากินข้าวมันไก่กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรพวกนี้ มันแพงสำหรับรายได้ที่เขามี ฉะนั้นการซื้อของสดไปทำกินเองมันน่าจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้วิธีการหนึ่ง นะครับฉะนั้นตลาดก็จึงมีแต่ของสดและทุกคนก็ซื้อไปทำกันกินที่บ้าน ไอเรามาหาของกินเนี่ย มันก็เลยหายากเพราะว่า มันหาคน ที่ทำอาหารสำเร็จขาย หาได้เหมือนกันแต่แพง พอแพงปั๊บไอคนที่อยู่ในพื้นที่เขาก็ไม่ค่อยกินกัน เราอยากประหยัดเราจึงจำเป็นที่จะเหลือของกินได้จำกัดนะครับมันกินได้ไม่กี่อย่างเองอะ มาเดี๋ยวพามาดูในห้องก่อน ไม่เห็นอย่าว่ากันนะครับเพราะว่าไฟดวงมีแค่ดวงเดียวจริงๆเลย คือเป็นชุดประหยัดมาก ห้องที่นี่ราคา 120,000 ประมาณ190 บาท
นะครับ มีทีวีเปิดไม่ติด มีดาวเทียมเปิดไม่ติด แอร์เปิดไม่ติด นะครับ เป็นห้องพัดลม อากาศอ่ะมันค่อนข้างเย็น นะครับ มันก็สบายหน่อย นะครับ ไม่ร้อน เดี๋ยวก็ดึกๆก็ปิดพัดลมได้ น้ำอุ่นไม่มี ส้วมเป็นส้วมนั่งยอง กล้องมันรีดแสงได้ดีพอสมควรเลย เมื่อกี้ผมไม่ได้ติดไอ้ Vision Dog นะ ผมไม่เห็นหน้าตัวเอง ตอนนี้พอเห็นหน้าตัวเองแล้ว โอ้โห แสงดีขึ้นเยอะเลย นะ แสงมันดีมากนะ ทำให้หน้าผมชัด ใครที่ดูตอนเมื่อเช้าก็เห็นแล้วนะครับ ว่าผมออกจากปากซันน่ะ พอดีไม่ได้ตั้งใจจะมาเมืองนี้ เมืองนี้ชื่อเมืองบริขัน บ้านบริขัน เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยล่ะ นะครับ เราอาจจะเคยคุ้นๆหูได้ยินจากเพลงของ เพลงกุหลาบปากซันของคาราวะคนด่านเกวียนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ว่ามันมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองบริขัน ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บริขัน ตอนแรกพอมาถึงปั๊บเนี่ยมันหาที่นอนราคาถูกไม่ได้ นะครับ ผมก็ตัดสินใจว่าผมจะกลับแล้วล่ะ แต่พอมาเจออีกที่หนึ่งเข้ามาถามเขาก็ราคาก็ไม่แพง นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก120,000นะฮะ ก็เลยตัดสินใจโอเคพัก แต่ไม่มีน้ำอุ่นอย่างที่เห็นนะครับ ก็ต้องรีบอาบน้ำแล้วก็สภาพก็ตามราคา นะครับ ก็ตอนแรกก็จะขี่เลยกลับไปแหละ แต่พอนึกอีกทีว่า สักครั้งในชีวิตว่ะ นอนเมืองที่ชื่อเมืองบริขันสักทีนึงก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป แล้วก็เพื่อเป็นการพักขาด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี่หนักพอสมควรเลย นะครับ เพราะว่าขี่มาไกลแล้วก็ข้าวเช้าไม่ได้กินมากินข้าวกลางวัน แล้วก็ลากจนกระทั่งถึงเย็น นะครับ วันนี้เนี่ย ได้ของกินมาเยอะเลย ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะ อันนี้เป็นมันทอด นะครับ อันนี้ 10,000 นะครับ แล้วก็อันนี้คือข้าวจี่กับ น้ำกับลูกชิ้น แล้วก็มีไข่ต้มไข่ น่าจะเป็นไข่ทรงเครื่องมั้ง นะครับ เอาแบบเผ็ดมาเลย เมืองนี้มันห่างออกจากตัว มันก็ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าตลาดปกติที่เรา เดินทางผ่าน นะครับ พอผมเห็นมันเป็นตลาดใหญ่ผมก็เลยแวะเลยอยู่ ลองอยู่แล้วกัน นะครับ ดูที่ว่าจะเป็นยังไง พอดีอากาศมันไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ อากาศมันไม่ร้อนด้วย อากาศมันเย็นสบายดีก็เลย เอ้า งั้นนอนที่นี่ก็ได้ เผื่อจะได้รับอากาศเย็นอีกสักวันหนึ่ง นะฮะ อันนี้ลูกชิ้นทอดนะ ในถุงนี่น้ำนี่ไม่ใช่น้ำมัน เพราะว่า เขาทอดเขาไม่เหมือนบ้านเราที่ทอดแล้วเอากระด้งมารับเพื่อให้น้ำมันมันหยดลงไปก่อนนะ อันนี้น้ำมันเต็มๆ แล้วกินไปกินมาเขาใส่ถั่วเข้าไปด้วย กลายเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวไปเลยอ่ะ ก็อย่างว่าเมืองนี้หาอะไรกินลำบาก ไม่ใช่เมืองนี้หาอะไรกินลำบาก ชนบทในลาวเนี่ยหาอะไรกินลำบาก ทุกที่เลยที่ไปมีปัญหาเรื่องหาของกินเหมือนกันหมดเลยฮะ วันนี้นี่ไม่ได้เดินทางไปไหนไกลนะครับ ออกจากจุดที่นอนเมื่อคืนประมาณสัก 20 กว่ากิโล นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไม่ไปต่อทางนี้แล้วนะ ผมไม่ไปต่อบริขันแล้วออกทางตะวัน ออกไปแล้ว ผมจะย้อนกลับไปเมือง ปากซันนะครับ สาย 13 สายหลักดีกว่านะครับ คิดว่าไปทางนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจ นะครับ วันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ 330 บาทนะครับ ก็เจอค่า โรงแรมแล้วก็ค่ากินค่าประมาณนั้น นะครับ ก็ ไม่ประหยัดก็ต้องประหยัดครับ เพราะที่นี่ไม่มีอะไรให้กินเท่าไหร่ ผมมีความคิดอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้จะทำดีไหม หลังจบจากการเดินทางกลับจากลาวครั้งนี้แล้วถ้าเข้าไปอยู่ ถ้าถึงประเทศไทยแล้วเนี่ย หรือปิดคลิปของการเดินทางในทริปนี้แล้วเนี่ย ผมอยากจะไลฟ์สด สักตอนหนึ่ง นะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนอยากจะนั่งดูไลฟ์สดหรือเปล่า เพราะว่าก็เห็นใครใครเขาไลฟ์สดกันผมก็อาจจะไลฟ์สดเหมือนกัน เพื่อจะตอบคำถามเพื่อจะพูดคุยกับ คนที่มาคอยให้กำลังใจและมาอวยพร ให้การเดินทางในทุกทริปของผมนะครับ ผมว่าจะลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจดูหรือเปล่า ถ้าใครสนใจหรืออยากจะดูเนี่ยก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างละกัน นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกำหนดวันอีกทีนึงว่าจะไลฟ์สดวันไหนนะฮะ โอเค ถ้างั้นไปจริงๆครับ บ๊ายบายครับ